แรมโบ้ แรมโบ้ โอ้ยจุดจุดจุด เน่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  ปลาดตังเลยน่ารักตังเลย ไปอยู่ใส่มาหลังคือหอนเถอะลูกหืม หลังคือหอนแต่ว่าหลังคือหอนแต่บะอะปัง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  ตึง ตึง อะตึงตึง ตึงตึง อะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะจบหน่อยจบหน่อย อาจจะเอาเหรอ ไม่เอา ไม่เอาเหรอไปไหนอ่ะ โอ้ย ไปนอนเก้าอี้ตัวปูด อ่ะขึ้นนอนเก้าอี้เร็ว อ่ะคัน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  เอาขึ้นนอนข้างบนเออเหอะเก่งอย่างอุ้ยขาไปทับยังไม่อีกนั่นน่ะ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอาบน้ำเมื่อวานนี่ลูกค่อย ตะนายอีหลีนี่ เอาเฮ้ โอ้ยยังซีนหันตูดใส่กล้องทำไมเนี่ย ฮะ เองเอา เอาเอา ไปละ ไปละโอ้ยแล้วบ่ อหยังว่ามือเดียวนึงอาบน้ำ แม่ก็สิทนอาบให้ละลูก ใต้แขนฟังนั่นน่ะไปนอนทับน้ำมาอีกฮะ แม่บอกนะมาสนใจเลยนี่ ฮะ มาสนเลย ไหนดูสิ คือฝ่าเสียงไว้แท้ เนี่ยนะมองนี่นะโอ้ย เนี่ยไหนดูสิ อ้ายเปียกมอนยอด โอ้โอ้โอ้เปียกเอียกเปียก เปียก โอ้ย อะไรล่ะ อ๋อย่างหนียังไว้ เอา เอา พ่อแม่หันบกปิน อ่ะนอนลงนอนลง อุ้ย อะไรพอข้าวเลยลูกเนี่ย มีความผิดตัว หันแน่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 โอ้ดาดู หนาวค่ะ อัดอัดเออโอ้ยพี่น้องได้เลือดได้เลือด ได้เลือดอีหลี เปียกหน้าไปนอนทำน้ำมาอยู่เป็นอย่างก็เป็นบางๆเป็นแปลกๆพูดน่ะ อันอันนี้บ่แม่นเลอะอีหยังนะจ้ะน้ำเปล่าซื่อๆนี่แหละอันข้าวคนมันสีน้ำตาลใหม่ โอ้ย พี่น้องได้เลือด ได้เลือดเลย อีเด้อ แม่งขวนเขาแป๊บเดียวเหล่นแห้งแลมโบ เดี๋ยวไม่รักเลยเนี่ย ดูสิ เบื่อลูกกันเลย ล้างแผลกันพี่น้อง นิ้วก้อยนี่แห้งปวดโลด ตีจักบาท เบื่อแลมโบ้แล้ว ไม่รักมันแล้ว ไม่รักมันแล้วดูเด้อโอ้ยรับไม่ได้รับไม่ได้กินตะเละ รับไม่ได้เลย ขวนแม่อีกแม่จะตีหุ่นไปละ โอ้ย โอ้ยเบื่อลูก เบื่อลูกแล้วไปละจ้าเพื่อนๆเบื่อลูก เบื่อลูกแลมโบ้ ปวด น้ำเปียกน้ำไม่ซื้อแล้วจะไม่ได้เลยอย่างนั้นเตอเป็นสีนั่น โอ้ย ไปละจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆที่มารับชมน้องๆดื้อๆนี่ ไปละจ้า